ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็แทบจะไม่มีผลไม่มีนัยยะสำคัญอะไรเลยนะคะทิศทางการลงทุนยังพอมีจังหวะในการทำกำไรอยู่หรือเปล่า เช่นเคยเราจะไปพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะคุณพวันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
ค่ะเห็นราคาทองคำในตลาดโลกดีดกลับขึ้นมาแล้วก็ยืนเหนือ 1,680 ได้นะคะแต่ว่า พอแปลงกลับมาเป็นเงินบาทนี่แทบไม่ขยับเลยโอกาสในการทำกำไรก็ดูเหมือนว่าจะน้อยลงไปทุกทีนะคะ
ก็อย่างที่ทราบคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองคำมีการปรับขึ้นมา 22 US ดอลลาร์แต่พอเทียบเป็นบาทบ้านเราด้วยความที่บาทแข็งเนี่ยทำให้ทองคำบาทบ้านเราเนี่ยลดมาประมาณ 150 บาท กลยุทธ์ในการลงทุนสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันก็แนะนำนักลงทุนว่าให้เข้าเร็วออกเร็วเพราะว่าผลของบาทเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจะมีเงินเข้ามาลงทุนในบาทเพิ่มขึ้นไหมเพราะจากต้นปีจนถึง เมื่อวานนี้เนี่ยมีเงินไหลเข้ามาลงทุนในพันธบัตรบ้านเราเนี่ยประมาณ 59,000 ล้านซึ่งเป็นพันธบัตรระยะยาวเนี่ย ประมาณสักหมื่นกว่าล้านและที่เหลือเป็นพันธบัตรระยะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแสดงว่าเงินบ้านเราเนี่ย นักลงทุนที่มีเงินอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็มองว่าบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่าลงทุนที่สุดเพราะว่าถ้าเทียบกับ regional ทั้งSoutheast Asia แล้วเนี่ยบาทบ้านเราจะเป็นบาทที่แข็งจะเป็นประเทศที่แข็งที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในทองคำเนี่ยถึงเราจะมีมองว่าเทรนด์ของทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นแต่นักลงทุนก็ต้องจับตาว่ามองว่าเปอร์เซ็นต์การแข็งของบาทเนี่ยจะเทียบเท่ากับการขึ้นของทองคำไหมเพราะว่าบาทจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะตกอยู่ประมาณสัก 2.7% ซึ่งแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำเราประเมินว่าโอกาสที่จะทำไฮเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่แนวต้านอยู่ที่ 1,700 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์อาวถ้ามีโอกาสผ่านขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะเห็น 1,720 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์อาวหรือแนวรับเราก็มองอยู่ที่ 1,700 1,670 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์อาวเป็นรับที่1รับที่2เรามองอยู่ที่ 1,650 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์อาวแต่ถ้าประเมินว่าระหว่างการขึ้นของทองคำกับการแข็งของบาทเนี่ยการลงทุนในทองคำเนี่ยสำคัญก็คือว่าน่าจะลงทุนเข้าเร็วออกเร็วแล้วพยายามเทรดใน เป็น daily จะมีความปลอดภัยมากที่สุดจนกว่าทิศทางทางบาทเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ
บนความคาดหวังว่าการประชุมของ BOJ น่าจะมีมาตรการอัดฉีดเม็ดเงินเพิ่ม ที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่าง เหรอคะ
โดยปกติแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะมีผล ทางการเอาเงิน QE เข้ามาของทางญี่ปุ่นเนี่ย เพราะฉะนั้นถึง BOJ จะมีการอัดฉีดเงินเข้ามาเป็นล้านล้าน เยนเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีผลกับทองคำบ้างแต่คงจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในทองคำก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ลงทุนในกรอบ ให้ดูตามปัจจัยทางเทคนิคและดิฉันก็เชื่อว่าระดับ 1,695 จนถึง 1,700 น่าจะมีการเทขายทำกำไรลงมาเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนที่จะประเมินที่จะขายระดับ 1,695 จนถึง 1,670 ก็ต้องประเมินว่าถ้าจะขายที่ระดับนั้นลงมาก็ควรจะซื้อกลับคืนภายในวันเดียวกันเพราะว่าโอกาสที่บาทแข็งก็ค่อนข้างที่จะมีค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถึงแม้ว่าทิศทางราคาทองคำในช่วงนี้หลายคนอาจจะประเมินนะคะว่าอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่การลงทุนในบ้านเราพอแปลงกลับมาเป็นเงินบาทแล้วอาจจะขาดทุนซะด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงวันนี้เนี่ยทำให้ ทองคำเมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินบาทแล้วแทบจะไม่มีนัยสำคัญอะไรต่อการปรับตัวเพิ่มขึ้นเลยนะคะแนวต้านสำคัญวันนี้ YLG ให้ไว้ 1,700 ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ย้ำว่าการลงทุนในช่วงนี้ทองคำอาจจะต้องลงทุนเป็นรายวันแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนมากพอสมควรทีเดียวจับตาการโยกเม็ดเงินลงทุนนะคะจากตอนนี้ที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่ในบอนด์ระยะสั้นซะเยอะ โอกาสที่บาทแข็งค่าต่อนี่มีนัยสำคัญต่อทองคำค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะส่วนปัจจัยเรื่องของ BOJ คุณพวันบอกว่าก็ถึงแม้ว่าจะมีการอัดฉีดมาตรการต่างๆเข้ามาก็น่าจะไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรต่อเรื่องของราคาทองคำมากนักเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเป็นอันดับแรกก่อนละกันนะคะแล้วก็ ทำกำไรระหว่างวันสั้นๆก่อนสำหรับทิศทางการลงทุนในทองคำในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของหุ้น แนวต้านที่ 1,440 ที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคบอกว่าเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับสัปดาห์นี้ช่วงเช้าทดสอบไปแล้วนะคะแต่หนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ก็คือ หุ้น